ทั้งเบิด
สวัสดีครับพี่น้อง เออ
เอา
มื้อนี้เงินออกครับ ต้องฉลองกันหน่อย
แล้วก็เนื้อโลครึ่ง แม่นบ่
ฮะ แล้วแต่ แล้วแต่กินหยังแล้วเนาะ
เนื้อลาบนั่นล่ะ
เครื่องในเหลือซ้ำนี่เด้
ฮะ
เครื่องในเหลือ
ตับกระเบิดเนี่ยเลยบ่
เออ ก็เหลือหน่อยเอง
เนื้อเสือก็มีบ่ น้อยบ่
เอาไปย่างดิ
เดี๋ยวค่อยกิน
อ๋อ จ้ะ เดี๋ยวเตี้ย เดี๋ยวกัดซอย
โอ้ นุ่มๆ
เออ
ครับ เนี่ยเสือครึ่งโลเนาะ นั่นน่ะเนี่ยลาบ ลาบไหมเนี่ย
โลครึ่ง ไม่ใช่สองบ่ นี่จังได๋
แค่รวมจังได๋มันเป็น 2 โล
รวมกันเป็น 2 โลครับ
โอ้ ได้ บ่ทันจะได้เนาะ
ครับ เพี้ยสุกน้ำนะครับ
เพี้ยสุก
ครับ
ผัก เอาผักน้ำเนี่ย
ผักก็เบิดแล้วมั้งครับ
เออ อ๋อ โอ้ย เราเอาแช่ถังไว้
ครับ
ครับ
ขวดดีเลย เอาขวดนี้หรือขวดน้อย
ขวดใหญ่ ขมไร แซ่บไร เนี่ย เบาซื่ออื่นนะ
เว้าหลายแซ่บหลาย
เดินทางนะครับ
ครับ โอ้ มันเป็นแต่แซ่บอีกอย่าง
อยู่หน้างานเขาเลยครับ
มันไม่เนี่ย กินคือว่าเป็นแต่แซ่บแท้ ตัวนั้นเนื้อเสือน่ะ ตัวนั้น <laughs> กินบ่ได้คือเก่าเนาะ
โอ้ ตาชั่งดี ตอนย่างดี
ครับ
มาทันไอโดนะ
ครับ
โล 7
หอมสองกำครับ อันที่ย่างรวมกันนะ โอ้ จะแซ่บในเนื้อเสือไหม นุ่มๆ เลยพี่เด้อ อยาก เออ
คำเดียว
ครับ
ขับชิด ขับชิดเลยเดี๋ยวมาเนี่ย โอ้ยเสียดายบ่มีทางโฟมเนี่ยเนาะงึดไหลว่ะ
เออ
ก็ไปนี่ก็กินเลยเดี๋ยวเว้ยครับเที่ยงครับเที่ยง
เดี๋ยวสุด
ครับ อากาศดีกว่าไงครับ
ดีคนใหญ่ครับ
คนอื่น
นี่บ่
ครับ
ครับ
โอ้ยเอา
มันค่อยนานเบิดบ่ครับ
ฮะ
มันค่อยนานเบิดพวกผมก็ซื้อกันจังซี่ล่ะ
แม่ซื้อซี่ละไว้ดีดีที่สุด
ครับ
อันนี้ขวดเดียวก็จะกินคู่แขวเพื่อตัวเดียว
บ่คู่ดอกอันนี้มันเหลือเขาก็ไว้จะกินรอบหน้า
บ่แล้ว ครับอันนี้เหลือไว้กินอีกวันนะ
แม่น เพราะว่าได้กินเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวเพีย
ครับ
หลายๆตัวมันต้องช่วยเดี๋ยวเอาเพีย
ครับ อู้ใส่อ่อนบ่มีเนาะ
นะ
ใส่อ่อนเนาะ
ใจอ่อนบ่ทันแล้ว
อืม
เพิ่นโอ้ ทีมงานไปแล้ว
เออ
ไปลงไปนี่สีเกียรติครับ ดีเพชรสิ
เกาะกลางบ้านกู
อะไร
บ้านกูอำเภอปางกู
โอ้ เอาเพียทุก
โอ้ ขอบคุณครับ
นี่ล่ะบาดนี้ใส่บีขวดใหญ่บาดนี้
อันนี้สุกแล้วมั้งครับเนี่ย
ลูกแล้ว ผมได้เบิดไปฮอดเทศ
ครับ
ใส่ซ้ำรวดบาด ครับนี่หน้าหนาก่อน
อ๋อเมื่อคืนเนาะคนเนาะหมาตอนลอยกระทง
คนไหลได้เมื่อคืนนี้ก็ได้
มัน4,000กับ5,000เรือตอนเช้ากับพัน
ครับ
แจ้งแล้ว
คนหลายพ่อบ่ล่ะเนี่ย
4,000กับ5,000 ครับเมื่อคืน
โอ้ เนี่ยสิครับ
โอ้
พออยู่
กินพอเช้านั่นครับพอเช้าสมปาก
กินพ่อนี่ที่
อ๋อหายาก
ไว้เอ็นคอนว้อยมันว่าคอนว้อย
ครับ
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 เพื่อนคนหลายบ่เพื่อน
4,000กับ5,000เลย
ฮะ
4กับ5,000
เกือบ5,000
ครับ
โอ้ย
จักมาแต่ไหน
งานมันหลายหม่องงานครับมือนี่
บ่
งานหลายหม่องเขาว่างานหลายหม่องไปจัดที่เพิ่น
ขนาดหลายมองคนก็ยังหลาย
ขนาดลายหมองคนหลายบันนี้เมื่อเช้าตอนเช้าเรียกกับพันไหมคนไหม
ขนาดเหลืออยู่อันเลี้ยงแล้วที่
ครับ
เดี๋ยวทอด
พระเจ้าโคตร อ้วนโคตรเรียกก็เรียกแล้วก็ไปขาย
ครับ
เครียด
เพิ่นไป ลอยกระทงมาแล้วเพิ่นก็มา
เป็นจะบาทครับ
หกอันขวดใหญ่นี่100
ครับ
700เศร้า
โอเคครับผม
เรา
720
ครับผม เกียบบ่ทันพี่น้องเลยคนมาซื้อหลายๆ ดีทั้งทัน ซื้อแล้วเพื่อนยังอวยพรได้อีกอยู่โอ้ดีแล้วครับ วันนี้ได้ไปเอายางน้ำป่ายุทธครับอยู่ในยโสบุระบัดเนี่ยอย่างจากรถไฟเอาไปมาที่พดได้กลายเป็นรถผลไม้นั่นเนี่ย <laughs> หมักแอปเปิ้ลครับหมัก นัด อันนี้ หัวเฮ็ดหยัง
อันนี้ไม่ผลไม้เด้
บ่หมากไม้ปากหอย หมากไม้ปากหอย
อันนั้นหมาก หมากนี่หยัง
บ่แม่นผลไม้ครับ
อ่ะ ดี เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวอีก 2 นาทีก็ครบแล้ว
เนี่ย
มันเป็นตาแซ่บหลาย
แซ่บเลยเนี่ย
สด
เนี่ย ดีหลาย สด
เครื่องใน
เครื่องในบ่มี น้อยเดียว
โอ้ ได้
บ่ทัน
แต่ได้เสีย
เสียห้องไห้ที่มันเป็นตาแซ่บอ่ะ นุ่มๆ นะ ซอยจิ้มน้ำพริก โอ้ เดี๋ยวเฮ็ดน้ำพริกก็น่า
ขาดอย่างนี้วะนี่
บ่แล้ว มีแต่น้ำปลา น้ำปือซะแล้ว
มีเบิดแล้ว
โอ้ มีเบิดแล้วก็แล้ว
ว่าเอาเพิ่งเบิกมาใหม่เนี่ยเลย
ครับ
โอ้ เหยียบมาบ่ทันเพิ่นเนาะ ตอนเอาลงไปซื้อไง มีคนซื้ออยู่บ้านเจ้าหนึ่ง เอาออกมา มาจอดอีกสอง
สองเจ้า แสดงว่าเพิ่น
เหยียบบ่ทัน
แสดงว่าเพิ่นนั่นดีเติบอยู่
เออ เอางี้หาเนี่ยดีเติบ
เนี่ยดีเติบละ
ไอ้นุ่มๆ เลย คิดเห็นเมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนกลืนน้ำลาย เราอันนี้
เสียอยากอยู่เมื่อคืนน่ะ คันผมมีตังค์ผมมานั่นแล้วเมื่อคืนเนี่ย
ร้องในนี้มันปาดใหญ่นะ เมื่อคืนกลืนน้ำลาย
เนี่ยกินไม่กินโดนแล้วเนี่ย
ครับ โดนกินเดียวมันยังแซ่บ
ก็มีแต่เมื่อคืน ก็มีแต่เมื่อคืนนี่ด้วยที่เอา
ได้กินจานหนึ่ง
อ๋อ ร้าน นั่นล่ะ ร้านเล่นแล้วเนาะ
แซ่บๆ ร้านมาแต่พี่น้อง
โอ้ น้ำจิ้ม
ผ่านมาอย่าลืมแวะนะ โอ้ พ่อกับแม่เราก็ใจดีหลายเมื่อคืนน่ะ แหลกแจกแถมมาเลย ครับ ย่างมาบ่ไกลครับ พวกผมย่างมาโลจากโลนึง
นี่มองเล่นครับอยู่ต่อหน้า แต่ว่าย่างมา
มาเล่นนี่เขาขึ้นหนึ่ง
นี่
คนมักย่างเนาะ แทนที่ได้พักเมาเนี่ยเนาะ ตั้งฮ้านแล้วแล้ว ไปเบิ้งหม่องใส่หนู ใส่แล้วแล้วไปยาม ยามแล้วแล้วไปกิน เอา เดี๋ยวขับรถก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ